แม่ เมื่อไหร่พี่จะกลับมา
ทำไมล่ะ พี่แกกลับมาทำงานไม่ได้หรือไง
ก็หนูไม่ได้หนังสือน่ะ พี่จะหาให้
อาชูกลับมาแล้วทุกอย่างกำลังจะเริ่มใหม่หมด ชีวิตพวกแก จะต้องยืนอยู่ได้ถ้าไม่มีอาชูนะ สงสัยนะว่าทำไมอาชูยังไม่กลับมาอีก เอ๊ะ กลับมาแล้วเหรอ เป็นอะไรไปนะทำไมสายนัก ที่วัดน่ะคนเยอะเหรอ
ค่ะแม่ คือ คนมันเยอะมาก แล้วก็มีงานในครัวอีก ข้าวเช้ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวหนูมานะคะ
ผมไปอาบน้ำก่อนนะแม่
วิโนต
ครับพ่อ
แล้วเรื่องค่านายหน้าของแกเป็นยังไงบ้าง พวกแกออกประท้วงทั้งวันมันมีประโยชน์บ้างหรือเปล่าแล้ว
ไม่เลยพ่อ รัฐบาลหลอกเราอีกแล้ว พวกนั้นให้เงินเรามาแค่1,000เท่านั้นแต่ไม่ได้บอกว่าให้เราเลือกขั้นตอนไหน จริงๆนะพ่อ ผมเบื่อกับงานเป็นคนตัวแล้ว ผมทำงานหามรุ่งหามค่ำแล้วผมได้อะไรเล่าได้นิดเดียวเท่านั้นเอง ที่พ่อบางที ผมอยากจะลาออกจากงาน
อะไรนะ
ถ้าผมได้งานบริษัทนานาชาติทุกอย่างจะดีขึ้น
ฟังนะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคิดดูดีๆก่อน
วิโนตพ่อเห็นด้วยนะว่างานรัฐบาลเนี่ยไม่มีความก้าวหน้าไม่มีการเติบโต แต่กว่าแกจะได้เข้าทำงานที่นั่นน่ะมันนานมากนะ งานรัฐบาลน่ะมันมั่นคงนะพ่อว่าวิโนต
ใช่แล้วพ่อแต่ผมจะได้อะไรบ้างในช่วงเวลาตลอดชีวิตนี้ใน10 ปีนี้ถ้าผมทำงานบริษัทเอกชนจะได้มากกว่านี้อีก แล้วก็จะมีโบนัสมีค่านายหน้า มันก็จริงนะแต่มันก็มีความเสี่ยงแต่พ่อเราทำอะไรใหม่ๆมันก็เสี่ยงหมดแหละนะ
ก็แล้วแต่แก ทำสิ่งที่ต้องการเถอะ
ขอให้พระเจ้าให้พร กับลูกๆของแม่ด้วยและปกป้องวาชู ของแม่คนนี้ด้วย
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Vashu. Happy birthday to you.
วันนี้ฉันมีเซอร์ไพรส์นะ
อะ
<laughs>
<laughs>
เซอร์ไพรส์
อ้าว
สุขสันต์วันเกิดนะ
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
Happy birthday dear Vasu.
<laughs> สุขสันต์วันเกิดนะ
Happy birthday to you.
อืม
ขอให้มีความสุขมากๆนะวาชู
ขอบคุณค่ะท่าน ท่านคะ
อืม อืม ขอบคุณมาก ขอบคุณนะวาชา วาชาวันนี้เธอทำงานแค่ครึ่งวันก็พอนะวันนี้วันของเธอสนุกให้เต็มที่เลยแล้วก็นะ ขอให้เธอเนี่ยมีความสุขในวันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะ
จดหมายครับ ลุงผมว่ามีจดหมายถึงลุงนะ ของลุงเหรอ ไม่น่าจะใช่มั้งใครส่งมา ดูสิ
มันส่งมาจากบิวันดีอะลุง
อ่า เออของฉัน เออ
ของเธอเหรอ
ใช่ ฉันเข้าองค์กรสิทธิสตรีนี้
อ๋อใช่
มันมาจากที่นั่นแหละ
แล้วข้างในมีอะไรอย่างนั้นเหรอ
พี่ชาย มัน ขององค์กร ของผู้หญิงอะนะ แล้วพวกนั้นก็เริ่มการลงงานแล้ว
อืม
แม่สามีที่ทรมานลูกสะใภ้ทำโทษคนที่ขโมยของลูกสะใภ้ที่ทำให้ลูกสะใภ้ลำบากนะ อะไรทำนองนั้นแหละ
อ๋อ
ใช่ เราอยากจะสอนแม่สามีแบบนั้นให้ได้บทเรียน และฉันน่ะ
อืม
จะเป็นปาทานของที่นั่นด้วยนะ
ประธานเหรอ
อืม ใช่
แม่ไม่ใช่ประธานเขาเรียกประธานต่างหากล่ะ
อาใช่ เข้าใจใช่ไหมล่ะ เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังดังๆเลย
อืม
เดี๋ยวจะมาทำพิธีต่อนะ ไปละ
มานับนี่
อ่าฮะ ไปอ่ะ ตอนนี้ฉันจะได้ให้มานาบกำจัดยายอาชนาสักทีคณาบอกฉันว่าเขาจะส่งเอกสารมาจะมีเครื่องหมายกากบาทด้วยนี่ เอาลายเซ็นของมานาฟแล้วส่งมันกลับไปดีกว่า โอ้พระเจ้า ฉันจะเอาลายเซ็นจากมานาฟยังไงล่ะเนี่ย
แม่ อาชนาเนี่ยไปโรงเรียนภาคค่ำแล้วนะครับ
ว้าว ข่าวดีนะนั่นน่ะ จริงนะสาธิต สุโลชนาเป็นห่วงลูกสาวจริงๆด้วย
ใช่ครับแม่เราจะต้องส่งเสริมความมั่นใจให้อาชนา มันเป็นสิ่งที่ คนเราไม่ทำมาเป็นปีๆแล้วครับมัวแต่นั่งอายอยู่ที่บ้าน อาชนาของเราเนี่ยกล้ามากนะครับ กล้าที่จะตัดสินใจอย่างกล้าหาญ ผมชอบมากเลย
แล้วลูกรู้ได้ยังไงล่ะ ไปเจอมาเหรอ
มีลูกค้าคนหนึ่งของเรานะเขาอยู่ใกล้โรงเรียนภาคค่ำของอาชนาครับแม่เมื่อวานผมเอาของขวัญไปให้เขาผมเจออาชนาที่นั่น ก็เลยพาเธอไปส่งที่บ้านนะครับ
สาธิต แม่บอกลูกแล้วไงว่าให้ทิ้งของหวานไว้กล่องหนึ่ง แม่
ผมเก็บไว้ให้แม่ในครัวนะครับแม่
โอเคลูก
บาย
อาชูยังไม่กลับมาจากตลาดอีกเหรอ
น่าจะกำลังมานะคะ
บัฟนาคุณเข้ามาก่อนนะคะ นั่งก่อนนั่งก่อน อืม มีอะไรเหรอคะ
ว่ากันตรงๆนะ ฉันมาขอโทษนะคะ เราเข้าใจอาชนาผิดไป สาธิตขอโทษไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงหน้าที่ฉัน
โอ้ฟังนะไม่จำเป็นหรอกค่ะ
มันคือความดีของคุณจริงๆที่คุณให้อภัย แต่ถ้าเราทำพลาดเราก็ต้องกล้าขอโทษใช่ไหมล่ะ และ สุโลชนา วันนี้วันดีวาลีแล้วก็วันนี้เราจะสามารถ สานสัมพันธ์ที่พังลงไปใหม่ นี่ของพี่นะ ขอให้มีความสุขนะคะ
โอ้ เหมือนกันนะ แล้วที่บ้านน่ะเป็นยังไงบ้าง สาธิตเป็นยังไงบ้างล่ะ
ด้วยพรของพระแม่ลักษมีงานของสาธิตเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งเข้าบริษัทนานาชาติ เป็นหัวหน้าอาวุโสด้วย เขาทำงานฟรีแลนซ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ตำแหน่งสูงแล้วความรับผิดชอบก็สูงไปด้วย แต่จะว่าไปฉันก็ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเขาหรอกนะคะ ฉัน อยากจะให้เขาแต่งงาน
จะมีผู้หญิงคนไหนที่เหมาะกับสาธิตนะ
แต่ว่าเขาน่าจะมีคนที่ชอบแล้วใช่ไหมคะ หลังจากที่เขาเลิกกับอาชนา เขาก็เจอผู้หญิงอยู่บ้าง แต่สาธิตเนี่ย เขาน่ะบอกกับฉันว่าอาชนาได้ไปเข้า ร่วมโรงเรียนภาคค่ำด้วย ฉันยินดีด้วยนะคะ เธอทำถูกแล้วล่ะ แล้วคุณคิดยังไงกับอาชนาคะ
ตอนนี้เราคิดแค่เรื่องเรียนของเธอนะคะ
ฉัน ถามถึงชีวิตเธอนะคะ ถ้าไม่ว่าอะไรฉันขอถามหน่อยได้ไหมคะ ว่าคุณ อยากจะกลับมาคิด เรื่องอาชนากับสาธิตไหม คือว่าถ้าพี่คัดค้านเนี่ย
อาชนา ผ่านเรื่องลำบากมามากนะคะ ฉันไม่คิดว่าตอนนี้เป็นเวลาที่เหมาะสม เธอหมดศรัทธาในการแต่งงานไปแล้ว หลังจากที่เจออะไรมามากขนาดนั้น เธอคงจะคิดเรื่องแต่งงานไม่ได้อีกหรอกค่ะ ไม่ค่ะ ฉันคิดว่าเธอ ไม่มีทางที่จะปฏิเสธ แต่เธอก็จะเจ็บปวดข้างในและไม่มีความสุข เธอก็ไม่มีทางให้ความสุขกับสาธิตได้ พูดตรงๆนะคะ เธอยังไม่ลืมมานาฟเลย สภาพแบบนี้ การรับคู่ครองให้เธอคงไม่ดี หวังว่าจะเข้าใจนะ
ฉันเข้าใจค่ะ ฉันไม่ได้กดดันนะคะ ฉันก็แค่คิดแล้วก็พูดมันออกมานะ แต่ถ้ามันเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร
เราอะ ทึ่งมากเลยที่พี่มาที่นี่ มันจูไปทำชาให้แขกหน่อยเร็วแล้วก็เอาอาหารมาด้วยนะ ที่อาชนามาจากวัดนะ
ได้แม่หนูจะไปเอาให้นะ
พี่ขอพรอะไรจากพระพิฆเนศนะ
ไม่ได้ขออะไร ที่จริงแล้วพี่เอาของมีค่าที่สุดของพี่ ไปให้กับท่านก็แค่นั้น พี่เอาสร้อยของอาชนา ให้เขาไปแล้ว
อะไรนะ ทำไมล่ะฮะ
จะให้พี่ทำยังไงเล่า พี่พยายามอย่างดีที่สุดแล้ว แต่พี่พิสูจน์ตัวเองไม่ได้เลย อาชนายังไม่เข้าใจ อาชนายังคิดว่าพี่ผิด และตอนนี้ พี่เสียสิ่งที่มีค่าที่สุดไปด้วยกับความหวังสุดท้าย
อย่านะพี่ อย่าสิ้นหวัง หนูรู้สึกว่า ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี พี่สะใภ้น่ะ จะต้องกลับมาแน่ๆ
ไม่รู้สิ พี่ไม่รู้ว่า อนาคตมันจะเป็นยังไง แต่อย่างหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เราไม่มีอะไรเหลืออีกแล้ว ถ้ามีใครพอจะช่วยได้ ก็มีแต่พระพิฆเนศเท่านั้นแหละ วันนี้พี่ให้ทุกอย่าง กับท่านแล้ว ท่านเท่านั้น ที่จะช่วยพี่ได้
สร้อยแต่งงานงั้นเหรอ นี่มัน สร้อยของอาชูนี่ มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แม่ใจสามของอาชูเอาคืนไปแล้วนี่แล้วมันกลับมาอยู่กับอาชูได้ยังไงกัน ไม่แน่มานับอาจจะเอามาใส่ไว้ อ๋อหรือว่า พวกเขาแอบไปเจอกันนะ พระเจ้าถ้ามานับพิสูจน์ความบริสุทธิ์กับอาชนาถ้าพวกเขา กลับมาคบกันล่ะอาจิตลำบากแน่ฉันก็สวยไม่แพ้กัน ให้เอาเถอะนะฉันจะหยุดมันให้จบๆไป ฉันต้องทำมันให้ได้เลย ฉันจะไม่มีทาง ให้มานาบกับอาชนากลับมาคบกันได้เลย ฉันเข้าใจความรู้สึกคุณนะ แล้วก็เคารพด้วย แต่ยังไงก็ลองเก็บเอาไปคิดดูอีกทีหนึ่งนะคะ ฉันชอบอาชนามาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะ ลาก่อนนะคะ แล้วเจอกัน ว่าไงคะ
คุณวาชาครับ คุณอาชวินส่งรถให้มารับนะครับ เขาเรียกคุณไปที่โรงแรมซัดขาครับ
โอ
โอ้
้
นี่
เซอร์ไพรส์สุดๆเลย
ไม่เอานะ
ไปเร็ว
อ่ะไม่เลวเลยนะเธอรออะไร
หุบปากนะ
ไปสิ
ไปเร็วสิ
ไปเลยไปเร็ว
ดีจังเลย
ไปเหรอ
เข้าไป
ไป
นี่
สิ
เชื่อฉัน
รัชมี
<laughs> Yes.
ผมขอโทษมากนะครับวาชาถ้าคุณรู้สึก ไม่ดี ผมชอบคุณมากวาชา ที่จริงแล้วเนี่ย ผมรักคุณมากกว่า ใช่ ตอนที่ผมเห็นคุณครั้งแรก ผมก็เริ่มชอบคุณตั้งแต่วันนั้น ยิ่งได้รู้จักเนี่ยผมก็ยิ่งที่จะรักคุณผมคิดว่าวันนี้เนี่ย มัน เหมาะสมที่สุดแล้วนะ ที่ผมจะเผยความในใจทั้งหมดให้คุณได้รับรู้ ผมถึงเรียกคุณมาที่นี่ไง นี่สำหรับคุณ วาชา ผมบอกคุณแล้วว่าใจผมคิดยังไง แต่ผมรู้นะ ว่ามันเนี่ย ไม่ง่ายสำหรับคุณ ที่จะตัดสินใจ อะไรลงไปในตอนนี้นะครับ นี่คือคำถามแห่งชีวิตเลยนะ คุณลองเก็บไปคิดดูก่อนก็ได้นะ คิดแล้วตัดสินใจ ให้คำตอบผมด้วย ผมจะรอคำตอบ ผมไม่ได้กดดันคุณนะ